กราบสวัสดีวัยรุ่น scatter ทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมอยู่ในช่อง paotung Channel นะ ก็ตอนนี้เราอยู่กันในค่าย PG นะ Dragon Head มาเราจะมาปลุกทำงานปลุกแม่มังกรกัน Bet 20ก่อนแล้วกันมา อ่ะ เปิดโบ ไปครับ80หมุน ลุย มาดูดิว่าจะปลุก วันนี้จะปลุกง่ายปลุกยาก ไม่ได้ปลุกมานาน คือปลุกแล้วมันชอบไม่จ่าย แต่ช่วงหลังๆผมปลุกตื่นไวบ่อยอยู่นะ แต่จะจ่ายหรือเปล่าอีกเรื่องนึง ปลุกรอบเดียวไม่จ่ายก็คือ เปลี่ยนเกมได้เลยครับ อ่ะไป สีเขียวเอ้ยเอียงมาอยู่เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนอย่าเพิ่งใช้เก็บไปก่อนเออนั่นแหละ เก็บไปมันต้องเก็บไปเรื่อยๆอ่ะทุบทุบทุบ นี่น่าจะมีตัวไหลปะเนี่ยมีวายไม่ไหลขนาดเก็บมาตั้งนานนะเนี่ย โอ้โห อ่ะ ทุบทุบ โอ้โหหยาบเลยครับ อันนี้ ไปต่อ แม่มังกรมัน เหมือนจะปลุกยากแต่บางทีแม่งก็ไม่ยากเฮ้ยลืมตาตื่นมาดูแล้ว ลืมตาตื่นมาดูแล้วก็ตื่นมาเลย มาพ่นไฟซะ นะ ไอ โอ้โห ไหลเก็บไปก่อนได้ไหม ไหลเก็บไปก่อน ต้องให้มันมาแบบบูมแล้วก็แบบเกินไปเยอะๆเลยอะยิ่งเกินไปเยอะๆไหลเก็บไปเท่าไหร่ยิ่งมีโอกาสแตกขนาดนั้นเพราะว่า feature สุดท้ายก่อนถึงแม่มังกรอะเนี่ยก่อนถึงสีทองเนี่ยสีแดงเนี่ยไร้ประโยชน์ครับสลับฟันปลา มันเป็นตัวที่แบบเหมือนมีมาไว้ขัดอะไม่ให้เข้าแม่มังกรอะต่อให้เหลือ1เหลือ2อะไรก็แล้วแต่ สลับฟันปลาไปเรียบร้อย เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เป็นกบ กระทืบสีฟ้าจ่ายต่อวะกระทืบลงมา โอเคฟ้าเขียวจ่ายต่อ เขียวจ่ายต่อปุ๊บ วายติดมันต้องมาแล้วป้าวายติดขนาดนี้ ไหลเก็บไป โอ้วาย4จุด มีตัวจ่ายอยู่ตัวจ่ายมีแน่ๆแล้วก็ถึงด้วย เก็บไป พอสลับฟันปลาไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอ้ยถ้าอย่างนี้ช่วยนะถ้าอย่างนี้ช่วยนะปลุกตื่นเร็วอ่ะ โอเค อย่างนี้ช่วยครับเพราะว่าสีอุ้ยปึ๊บเปลี่ยนเป็น very good very good เลย510 บาทตื่นโดยที่แม่มังกรไม่จ่ายสักบาท เพิ่มเบ็ดโมโหแล้วไป เพิ่มเบ็ด โมโหละ คือมึงเกินไปอ่ะมึงตื่นนะมึงไม่โอ้โหจ่ายสักนิดสักหน่อยก็ไม่จ่าย กูสานั่งปลุกตั้งนานสีเขียวจ่ายต่ออยู่ด้วยอุ้ยไม่จ่าย แต่ว่าข้างล่างถ้ามันลงมาข้างล่างอะจ่ายอยู่นะโอเค ต้องเอาเน้นแพงๆมาสู้แล้วแหละ ต้องเน้นแพงๆมาสู้แล้วแหละ ไม่มีตัวเก็บแต่ก็ยังไปได้อยู่ ถึงปะวะถึงโอเค หลับฟันปลาอันเนี้ยคือไม่มาแน่ๆแล้วยังมาอยู่อะ200อีก1,000มันไม่ถึงอยู่แล้วครับแต่กอบโกยเงินให้ได้เยอะที่สุด โอเค ไป มาดิ มาดิ เน้นอย่างนี้แหละ ไม่ต้องเน้นแม่มังกรปลุกไม่ตื่นก็ต้องเน้นแบบบิ๊กวินอย่างนี้แหละ ไป โอ้โห ไหลไปสีเขียวสีเขียวน่าจะจ่ายต่อนะโอเค อบ ข้างบนว่ะ ปึ๊บกระทืบมาไม่มีตัวจ่ายสีแดงติดกันอยู่ปะวะแต่มันหล่นลงมาข้างล่างเลยโอเคได้อยู่ โอ้ยากเลยอย่างนี้ มันมีสีฟ้ามาขั้นสีเขียวอะ ไปต่อ โอ้ย โอ้วาย3ตัวไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหรอพี่ถามจริง มีวายแล้วไม่จ่ายนี่โคตรเจ็บปวดอะคือแบบวาย3ตัวอย่างเงี้ย เอามารวมติดกันมันก็การันตีจ่ายแล้วนะ แต่มันด้านอยู่แยกกัน สีเขียว ขาดตัวหนึ่ง เอาละนะ หลังจากนี้แหละของจริง มา ไหลไป ไม่น่าจะไหลต่อแล้วว่ะอุ้ยบอกว่ามันผ่านในตรงนั้นวิกบนี่เยอะนะ กบนี่เยอะอยู่นะ400โอเค ยังไหลอยู่แต่ไม่น่าจะถึงว่ะมันไม่น่า เฮ้ยไปเฉยเลย แล้วอะไรอ่ะอะไรจ่ายอ่ะ สีฟ้าเหรอ75ไม่น่าถึง ถึงเฉยสลับฟันปลาอีกแล้ว สลับฟันปลาไปมึงก็ไม่จ่ายแล้วตัวแพงด้วยนะสลับไปเนี่ยแต่ไม่มี อันเนี้ยมีสิทธิ์ไปเรื่อยๆเอาเรียบร้อย อวยเยอะแล้วเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะเพิ่มเบ็ดแล้วบิ๊กวินอีกทีผมเลิกเลยขอ 7,000 สวยอันเนี้ยดี แบบนี้แหละดีที่ชอบ อย่างนี้แหละดีที่ชอบ พอครับเลิกดิ อ่ะอีกแค่300ผมขอ 7,000 พอแล้ว ไม่ไหวปลุกไม่ตื่น อุ้ยอ้าย ไอ้ห่าเอ้ยโอเคคืนมาถึงก็ว่าไม่ถึงอีก เอากลับไป 7,000 ไม่ได้ก็ไงไม่ได้งั้นก็ไปเลยแล้วกัน ไม่ได้ก็ไปเลยแล้วกันมาหัวร้อน ตอนกดแต่ก็ว่าดูดีแล้วนะ แต่มันไม่มีไม่ถึงนี่นี่หว่า แล้วทีนี้กินยาวเลยด้วย กินยาวเลยทีนี้ โดนยาวครับ เอาไปสิ เอาไป ไปเลย เอาไปให้หมด กดผิดชีวิตเปลี่ยน แล้วเปลี่ยนจริงเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลงด้วย แดงมาเชื่อมหน่อย พี่เขาลากยาวเลยว่ะทุกคน พี่เขาลากยาวเลยอะไม่ได้ยังไงผมต้องเอากลับไป 7,000 ให้ได้มันรู้สึกแพ้ยังไงไม่รู้ มันรู้สึกแพ้ยังไงไม่รู้ มีแค่ตัวเดียว มาสิ 1,700 มาขาดอีกนิดเดียว มันรู้สึกแพ้ไงไม่รู้ พอโดนแบบนั้นแล้วแบบ ไม่ได้3 บาทก็ไม่ได้3 บาทเป็นเหตุ สังเกตได้ ทุบทุบหล่นลงมา มับ มาดิ ขอลองหน่อย ขอลองหน่อย ขอลองของหน่อย มันจะซักขนาดไหนวะ ขอลองของหน่อย มันจะซักขนาดไหน ขอลองของหน่อยเขียว มันจะซักขนาดไหน ขอลองของหน่อย ขอลองของหน่อย ไม่น่าจะไปไกลหรอกอันเนี้ย ทุบ ทุบ ไม่มีตัวอะไรจ่ายเลยอะทุบลงมาเนี่ย อบ หมดแล้ว มังกรอีก200เออ เอามาเก็บไว้ ดูทรงยังไงก็น่าจะหมด 3 บาทเป็นเหตุ ไม่ดีนะ อันนี้ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนะครับ คือแบบ ถ้าเราแบบว่าไม่แบบ เป็นคนแบบผมก็เลิก3 บาทไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ของผมมัน ผมรู้สึกว่าเสียไม่ได้ว่ะคือแบบ ไม่ได้เลย คือรู้สึกว่าแพ้ไปเลยเหมือนเสียเลยอะ มันคาใจอะไม่อย่างนั้นนอนไม่หลับ ถ้ามันแบบ มันเหมือนหัวร้อนอะพลาดเองแล้วแบบหัวร้อนอะอะไรอย่างนั้นอะ มันถอยไม่ได้นะครับ หมดก็คือหมด3 บาทเป็นเหตุสังเกตได้ <sighs> ก็งงนะตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่าทำไปเพื่ออะไร มันไม่น่าจะเข้าแม่มังกรได้แล้วแหละ ทุบ ทุบ ว่าแล้วคิดไว้ในใจแล้วนะว่ามันไม่น่าจ่าย เพราะมันจะเอาเราสุดแล้วครับ เพราะมันจะเอาเราสุดแล้ว มันจะเอาเราหมดแล้วตอนเนี้ย มันก็จ่ายกันมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะลากยาวเลยแบบไม่จ่าย20 รอบเนี้ย อ่ะ <sighs> ให้มันจบไปซะ มันจะได้จบไป กระทืบน่ามีตัวอะไรจ่ายต่อ ไม่มีข้างล่างอ่ะ ยังมีมายื้อชีวิตอยู่ อ่ะเก็บไป ปึ๊บ ตัวอะไรจ่ายวะ บนอ่ะเยอะอยู่ แต่เนี่ยสลับฟันปลาไม่น่ามีละ จบ เฮ้ยโอ้โห แล้ว ไปโดนเบ็ด500เอาอีกตอกย้ำเลยครับว่ายังไงเราก็หมด โอ้ยพอหัวร้อนแล้วทำอะไรก็ ไอ้นี่ไปหมดเลย เพื่อโอ้ไปโดนเบ็ด500แล้วเสียไปเลย ผมก็เงียบๆหน่อยนะทุกคนจะเงียบๆหน่อยต้องขออภัยด้วย โอเค โอเคครับคลิปนี้ก็เท่านี้นะ3บาทเป็นเหตุใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกัน